เรามากินที่เดียวเลยนะคะถึงแบบวิธีการบอกแล้ว
แล้ว
โอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
หอมมากไม่ยังไม่เคยกินเลยนะคะซีเรียลเนี้ยอืมน้อยเลยชาน้อยเลยชาไปขัด
นอกจากชายเกิลป๊อป
ซีเรียลไหมคะเน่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 
ใต้หลังเธอมันมาแล้วจากแล้ว
ใช่ โอ้ย
นะคะพี่ยังไม่เคยกินเลยกินนะคะ ช่วยบอกพี่โฟกัสได้หน่อยเลยพี่ยังไม่เคยกินซีเรียลเลย พี่ยังกล้ากินลองชิมดู
กับเธออยู่ตลอด
ชายเกิลมันจะถึงทางออกอยู่แล้ว เธอจะถอยไปหามันทำไม
นี่ชม
จีด
แม่กินต่อนะกินต่อ ก็ใครเคยกินก็คอมเมนต์มาบอกพี่จ๋ากดกระดิ่ง ดินเดินกดกดใคร ต้องกด กระดิ่งนี้ด้วยนะคะก็ใครชอบ ใครเคยกินอันนี้ช่วยคอมเมนต์มาบอกพี่จ๋าด้วยนะคะ กดแล้วยังกระดิ่งกุ้งกินกับต้องกดไลค์ด้วยยังกดได้เลย ใช่ไหมไปดูกันเลยจะกินแล้วนะ
ประจำซี โหนหมอ
ไม่จะได้กินเลย คำนี้เลยดีไหมเห็นไหม ในกลุ่มมันน่ากินมาก พี่จ๋าอยากกิน พี่จ๋าอยากกินมาก
ลานหญ้ากว้างมาก
อยากลองกินดู
มันไม่ใช่เข้า
แค่พี่จะไม่อยากกินเลย ไม่รู้ทำมาทำไม ไม่เคยกิน กินดูค่ะ
สำรวจดีกว่าไทเกิล
มันน่าจะมีอะไรสนุกสนุกให้ทำเยอะ
อืม
แหละ
นี่สนุก
ง่ายมาก นี่แต่มากเลย แต่บู เลยพูด
ขนาดนี้ไม่เห็นได้ไงล่ะ
โนต้องทับอันนี้ไหม
อืม
อันนี้ไหม
ตอนนี้ฉันเห็นเธอ
อันนี้ไหม
ตามเธอขนาดนี้จะไม่เห็นได้ยังไงล่ะ
No no
อืม น้องหลายคน นี่ค่ะไม่ได้ไปขอกินแต่ว่าอร่อยเวอร์
หลบอะไรอยู่หลังต้นไม้
ใครไม่เคยกินลองชิมหน่อยที่อยากได้นะครับ มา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 
ไม่เห็นได้ไงล่ะ
กินนมออก มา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 
ตอนนี้ฉันเห็นเธอ
ว่าคอมเมนต์มาบอกอย่างนะครับ
ได้ยังไงล่ะนี่
อ๋อ อืม
จะบอกนะว่าอยากเล่นซ่อนแอบเนี่ย
บูบอกก็อยากกินอ่ะ
เห็นแล้วแต่ว่าฉันรู้
ยินที่ไม่ใจอยากค่ะ
เนี่ย
อืม นี่คือร้านเซเรียล กินส่วนไม่อยากโอ้การจะอย่าช้าเนี่ยไม่ใช่ค่ะ จะจ่ายเลย คนเดียว ไม่ใช่ดิ
ล่างห้องเก็บ ไม่มีอะไรหรอก
โฟ กัส จะ กัน ชา
โอ้ยก็ฉันก็ไม่ได้ลงไปในห้องข้างล่างนี่นา
แนว ขาจอมชาแนวด้วย
โฟกัสกัน Channel
จะ จ๋าโฟกัส
ไปหาอะไร
จ๊ะ
กันจอม
กินไหมล่ะนี่
โฟ
ชาแนว
กัส
ยอมเงียบเงียบ กัส
ก็ไม่มีอะไรงั้นไม่ต้องไปกินน่ะนี่
จ๋า โฟกัส จะจ๋ากันชา โฟกัสกันจะ
หน่อยแต่
จ๋าชาแนวค่ะก็นั้นเราไปจ๋ามั่วๆไป
แผ่นดินไหวขึ้นมาเงี้ยเหรอมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หัวมะ ไม่หรอกเดี๋ยวน่าจะแบบ
อุ้ยท้องเธอมันจะสั่นนิดหน่อยเลยเหรอ
มามากินได้เลย
เอานี่มันหยุดแล้วนี่ นี่มันจะแย่แล้วบันนี่
น่ากินเดี๋ยวไม่อยาก
ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าเราจะป่วยหรือเปล่า
อืม ผมบางก่อนเมื่อกี้มาชูฝีมือทำสิ่งที่นะครับว่าจะยังไงกันนะครับ
ว้าย
วันนี้ก็จะไปก่อนนะครับ
ฟ้าผ่าฟ้าผ่า